ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจาก
ดีขึ้นไหมพระเจ้าค่ะ
ดีขึ้น ตรงนี้ด้วย
เออ ถ้าอย่างนั้นดื่มน้ำบรรเทาอาการร้อนภายในก่อนนะเจ้าค่ะ เปิดไปดูแล้วมันเผลอเปิดไปดู มันเกี่ยวมันเกี่ยว
นี่แหละนี่แหละพอจะขึ้นใจ
จุ๊บจ้า แล้วหน้าหนูชุ่มเลย
พาเป็นเป็นโรคอ่อนแรงไม่ได้เจ๊
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
เข้าไป ขอบใจจ้ะ
ยี่สุน พาม เจ้าเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
พาม
ทีมช่วงช่วงที่ นี่พูดพามเข้ามาได้ไงปุ๊บเราดึงเราดึงพามเข้ามา
อ๋อโอเค
ข้าจะแล้งแค้นเจ้าให้คนเอง ไป
เออบอกไม่ชัดเจน ถังอยู่ไหน
เตะทีบปัง แล้วก็ก้มที่ลงหัวก้มก้มก้มไปมาผมก้มปุ๊บ แล้วก็
กัน ผลักออก วาดไปทีนึง ถอย ฟัน
ฟันเยอะ
มันลบนู่นมันหลบหลบนู่นหลบนู่นแล้ว ตามไปฟัน
เยอะ
ผมหลุดไปนู่นนะปั้ง ซึบแล้วกระโดดฟันปั๊บรับ ที่พอดาบร่วงไปนู่นปุ๊บนะหลบนี่ก่อนทีนึงหลบ หลบนี้หลบเข้าฟันหัวนี่ รับ
จับ
จับดาบร่วงไปแล้ว
ไปแล้วปุ๊บ
จับไว้ อืมยื้อไว้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจำไม่ได้
เฮ้ยย้อย
ลุกขึ้นไม่ทัน
น้ำต้องหงายดิ
ลุกขึ้นไม่ทันพี่
โดนดาบ
เฮ้ย
เตะเตะ
พี่เตะผม
เตะแค่ปาก
ลงตรงนี้เอาลงไปเอาลงนี่คล่อมไป
แต่แค่นี้กับ
เออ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 
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยจริงจังหน่อย
โอเคพี่เออมึงนะพี่
อะไรอ่ะ
วันนี้มาทิ่มหัวผมไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห
มาทิ่มหัวผมแล้วเมื่อกี้
ต่อยปุ๊บมันเออเออเออแย่แล้ว
เออแย่แล้ว
ปุ๊บ ต่อยจนหนำใจแล้วลุกขึ้นมา
เข้าตาเลยเหรอ
เศษดินอ่ะ
ด้วยใจแล้ว
เชื่อ
ไม่ดินเข้าตาจังหวะเสย
อืม
โอเคไหมเอาน้ำไหม
ตา
เอาน้ำไหม
อืมอืมขอน้ำขอน้ำหน่อยได้ไหม
เอาน้ำให้ลามหน่อย เอามากินนะ
เอามาล้างจ้า
ไม่เอาไม่อยู่
มันต้องไปถูก่อนนะ
โอ้ยขี้โคลน
ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ไหวก็ดีดดินอะไรจะได้แบบว่านี่ไง
กินน้ำเขามีแต่กินน้ำใต้เข่าอันนี้กินน้ำใต้ตา
กินน้ำล้างตา
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มัน แรงเกินหัวไอ้นี่ เออเออ ผมจะหักแล้ว หยิบดาบ
ครับครับครับ
เราเข้าใจ ทีหลังเจ้าไม่ต้องมาหาพี่ที่นี่บ่อยๆแล้วล่ะ พี่เบื่อบึงบัวแล้วคงไม่ได้มาที่นี่อีก
บึงบัวก็หันมองบึงบัวทางนี้ดิ
บึงบัว
บึงบัวก็หันมองบึงบัวทางนี้
ไม่
ชัดนะคุณถามพี่ได้ได้ เพราะว่าพี่ได้ปรับเอง ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
การเปลี่ยนนะเปลี่ยนนักแสดงเปลี่ยนอาชีพ
ใช่เพราะว่าบางทีถ้าคนแบบว่าไม่พอเราก็ต้องผันตัวมาช่วยบ้างปะไป แล้วเราก็ต้องรับผิดชอบโฟกัสเบอร์
สอนกับ จับตัวไปที่หน้าผาพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วตอนแรกอยู่ตรงนี้เหรอเธอจะหันหลังเลย
พูดบทเหมือนลืมบทมันไม่ใช่อาการตกใจเป็นอาการเหมือนลืมบท
ไม่หลุดตั้งแต่ตอนแรกเข้ามาแล้ว yellow มาก
พระมเหสีส่งข่าวมาว่าท่านท้าวพรหมทัตกำลังบาดเจ็บหนักส่วน พระมเหสีสุวรรณภากำลังถูกนายยักษ์อัปสรจับตัวไปที่หน้าผาพระเจ้าค่ะ
เป็นไร
ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้น
นี้มีแค่ เราสองคน
แต่เราไม่ได้คิดอะไรกับท่านเกินเลยเป็นมากกว่าเพื่อนเลยจริงๆอย่าทำอะไรเลยนะ
พี่โอ ขอโทษ เย็น เออใจเย็นๆ
ไอ้สองพูดเลย
ตัวลงไปนั่ง บอยสั่งงานจัดการ
มัด
ฝั่งฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่อะไรตามตามมา
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยหันหน้าไปนู่น
เดินเข้าปั๊บ
พิญฆาตสั่งงานหน่อยพิญฆาต
เอาเลย มาเลยไปแล้วมาเลย ใช่มาหาเลยไปก็ลงไปทำทำตัวอย่างนี้ เป็นทำทำแบบนี้
ตัด ใกล้พี่เอก
เปิดตาเขาก่อน
เองเนี่ยท่องเลยบอกแล้วท่องไว้ตั้งใจมันจะไปเอง
ก็ได้อยาก
มันจะข้ามหัวเลยไหมคะ
แสบตาใช่ไหมผ้ามันผ้าทำให้แสบตา
หนูทำอะไรผิดขนาดนั้น ชาวบ้านนี่หนักเลย ประหารเลยทุกคนเลย
ตัวน่าจะร้องไห้นะ พี่เอาผักบุ้งมาให้
อำมาตย์ใจดีมาก
ใช่เราเป็นเราเป็นคนดีเราเป็นคนดี
ไม่เหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้คือไม่มีใครแก้อะไรหนูเลยเขายังให้หนูนั่งเขาให้
อยู่
ชีวิตแค่โดนชีวิตคนเราก็มีแค่นี้แหละค่ะทุกคน ทำดีก็มีคนชม ทำไม่ดีก็ชมเหมือนกันเมื่อกี้พามหน้าสวยไม่น่าหน้าสวยไม่น่าเป็นพาม ทำไม่ดีก็ยังมีคนชม พามหน้าสวยไหมคะ
สวยค่ะลูก
ไม่ได้พูดเองคำพวกนี้พี่ๆเขาเป็นคนพูด หนูไม่หนูน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
หนูไม่ได้พูด เป็นคนอื่นเขาเป็นคนเป็นคนพูดเป็นคนชม
กำลังเครียดกับดาบ
ไอ้นุ่ม เครียดอะไรอะ
เอาใหม่ต่อเลยป่ะ เข้าที่ครับเข้าที่เร็ว พร้อมครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ทหารเนี่ย
ห้าสี่สามสอง
ครับ
ไม่ไหวเข้าเหอะ